อะไรเอ่ยลืมแล้ว เจ ไอ อะไรเนี่ยอีกหลายๆโรงงานผมก็บอกว่าขอร้องอย่าได้โทรปรึกษาเลยแต่มีคนหนึ่งที่อาจารย์แกพูดแล้วก็ จะจะแทงใจดำหน่อย บอกว่าโอ้เดี๋ยวนี้ทำไมเราถึงเปลี่ยนไปเยอะ นะครับผมไม่ได้เยอะหรอกเพราะว่า เราอายุมากแล้ว แล้วเราเป็นคนที่แปลกใครมาปรึกษาอะไรเนี่ยฟังเฉยๆมันไม่ได้ ตามสไตล์เนี่ยมันอยากจะมีหัวคิด แล้วก็มีมันต้องมี no หรือ yes ให้ฟัง มีตัวออกว่าโอเคจะต้องทำยังไงสไตล์เป็นอย่างนั้นนะครับเสร็จแล้วเราก็มานั่งนึกโดยเฉพาะครอบครัวเนี่ยเขาเป็นคนไต้หวันมาพูดไทยก็ไม่ชัดก็ยอมรับว่าเอามาขายเอาเขามาขายหน่อยทะเลาะกับเมียบ่อยมากจะเลิกกันหลายครั้งตีหนึ่งตีสองนี่ก็โทรมาต้องขับรถไปคุยจนดีขึ้นแต่พอดีเข้าเมียก็จะไม่ค่อยชอบเราเท่าไหร่ นึกว่าเราเข้าข้างสามีทั้งที่บางทีผมก็ว่าสามีเขานะ เราเราเราคือชาตินิยมมีบ้างแต่ผมสไตล์ผมไม่มีชาตินิยมจนเข้าข้างอะไรจน จนไม่มีเหตุผลไม่ไม่ไม่ขนาดนั้นหรอกนะครับ แต่นี่ก็เราก็เลยคิดว่าไม่เอาดีกว่านะครับเขาก็หาว่าเราเนี่ย เหมือนกับ พี่น้องกัน นับถือกันอะไรนี่บอก มามานั่งกินกันได้ แต่อย่าให้ผมรับฟังอะไรเลย นะ เขาก็บอกว่าเดี๋ยวนี้ตัดขาดกันแล้วเหรอฟังแล้วกุ้มใจในเรื่องพวกเนี้ย ก็สไตล์เราเป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะฉะนั้นในบริษัทเราเนี่ยก็เหมือนกันใครมีอะไรเนี่ยถ้าเกิดปัญหาเป็นห่วงแต่นี่เนื่องจากคนมันเยอะขึ้นมีหัวหน้ามากขึ้นทำให้ผมก็เลยต้องห่างไปตรงนั้นเพื่อพยายามจะจะจะลดระดับลดระดับตรงนี้ให้หัวหน้ารับผิดชอบนะครับทีนี้โอ้ยผมก็จะยาวไปแล้ว ไม่ยาวดีกว่าตัดเลย นะตัดเลย เสร็จแล้วก็ ไปเอาลูกชายก่อน พอไปถึงเนี่ยก็ไปดูเขางานเขาอะไรเขา นะครับพวกนี้ก็เลย พา ฝ่ายบริหารที่นี่ ไปดูด้วยสองคนกับคุณเชิญเรียกคุณอุ๋มไปครับคุณหนึ่งไปนะครับ ปรากฏเขาไปประชุมกันเอง เขาก็ไปประชุมบอกว่าสองชั่วโมงใช้เวลาสองชั่วโมงให้ป้าอยู่ที่บ้านนะ คือแค่ว่าไม่อยากให้ป้ารับฟังนั่นแหละก็ไม่เป็นไรเราก็ตื่นสายหน่อย เขาไปประชุมกันข้อแรกเขาประชุมของเขาก่อน นะทางนู้นเขาใช้เป็นบริษัท บี บี เค นะครับ เสร็จแล้วก็ ปรากฏประชุมไปประชุมไงผมก็รอทั้งวันกว่าจะกลับมาได้ห้าหกโมงเย็น <laughs> ครึ่งวันเป็นของเขา ครึ่งวันเป็นของ ซี อาร์ Group เขาก็แลกเปลี่ยนความรู้กัน นะครับแลกเปลี่ยนความรู้กันถึงปัญหา แต่ผมไม่ผมไม่ได้ถามเลยนะว่าเขาปรึกษาแล้วเป็นอะไร